เรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันแล้วกับคลิปที่ สี่ ของเรานะครับ สัปดาห์ที่ สาม เนาะ เราจะมาต่อกันเลยนะครับ ในเรื่องของการคูณจำนวนคละนะครับ นะครับ คราวนี้แล้วเราผ่านการคูณ เศษส่วนกับเศษส่วนไปแล้วเนาะ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนการคูณจำนวนคละกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเรียนการคูณจำนวนคละนะครับครูขอทบทวนความรู้เก่ากันก่อนว่าหนูยังมีความรู้เก่าอยู่หรือเปล่านะครับ วิธีการนะครับครูก็จะทบทวนเรื่องการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับก็คือให้เรานำส่วนด้านล่างมาคูณกับจำนวนนับด้านหน้านะครับหกคูณสองเป็นสิบสองนะครับและมาบวกกับเศษด้านบนสิบสองบวกสี่เป็นสิบหกนั่นเองส่วนยังคงเดิมก็ยังเป็นเลขอะไรเหมือนเดิมครับเป็นเลขหกเหมือนเดิมนั่นเองอ่าโอเคอ่า เรามาดูวิธีการทำนะครับก่อนที่เราจะคูณจำนวนคละกับจำนวนคละได้นะครับให้หนูเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นรูปเศษเกินก่อนนะครับ ดูตัวอย่างเขานะครับหนึ่ง สองส่วนห้านะครับเขาก็เปลี่ยนจำนวนคละตัวนี้นะครับให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดส่วนห้า ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ สอง หกส่วนเจ็ดนะครับเขาก็เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบส่วนคงเดิมก็ยังเป็นส่วนเจ็ดเหมือนเดิมก็เป็นยี่สิบส่วนเจ็ดนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการคูณเลยลูกซึ่งถ้าอันไหนมันตัดได้ครูก็อยากให้หนูตัดเลยเห็นไหมครับซึ่งเห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นเลขอะไรเนี่ยมันเป็นเลขเจ็ดกับเลขเจ็ดใช่ไหมครับ ซึ่งโอ้โหน่าตัดมากมองแล้วน่าตัดเลยตัดเลยลูกเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับ ห้ากับยี่สิบก็ตัดกันได้อีกครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบซึ่งถ้าตัดได้ให้เราตัดเลยก็จะเหลือเป็นหนึ่งคูณกับสี่เห็นป่ะด้านบนเศษด้านบนก็เหลือหนึ่งคูณกับสี่ส่วนด้านล่างเหลือหนึ่งคูณกับหนึ่งคำตอบก็คืออะไรครับหนึ่งคูณสี่ก็เป็นสี่ใช่ป่ะลูกมันเป็นสี่ส่วนหนึ่งซึ่งสี่ส่วนหนึ่งก็เป็นเลขอะไรลูกก็เป็นเลขอะไรนั่นเองเลขสี่นั่นเองเรียบร้อยก็ตอบแล้ว ข้อนี้นะครับอ่าดูนะครับข้อสองนะครับวิธีการนะครับ แปลงจำนวนคละให้รูปเศษเกินก่อนซึ่งไอตัวนี้นะไอตัวนี้ไม่ต้องแปลงแล้วอันนี้เป็นเศษเกินแล้วหนูแปลงไอที่มันไม่ยังไม่ใช่เศษเกินให้เป็นเศษเกินก่อนก็คือตัวไหนครับก็คืออีตัวนี้ใช่ไหมสาม ห้าส่วนสิบสองเนี่ยเราจะแปลงตัวนี้กันก่อนนะครับ อ่า ดูนะครับเดี๋ยวเราจะแปลงกัน อ่าเริ่มต้นนะครับมาแปลงกันนะครับเดี๋ยวเรามาแปลงกันสิบสองคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับสิบสอง สามเท่าไหร่สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหกนะครับสามสิบหกบวกห้าเป็นสี่สิบอะไรลูกสี่สิบเอ็ดนะครับสี่สิบเอ็ดส่วนสิบสองนะครับคูณกับนะครับสิบห้าส่วนเจ็ดนะครับ นะครับ อันไหนตัดได้อยากให้หนูตัดนะอ่าเดี๋ยวเราไปเขียนคูณก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดนะครับ เป็นสี่สิบเอ็ดคูณสิบห้านะครับเศษคูณเศษเนาะการคูณ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ อ่าอันไหนทอนได้อยากให้ทอนเนาะอันนี้สิบสองก็สิบห้าครูว่ามีแม่ทอนได้แม่เลยลูกแม่สามใช่ไหมสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าเรียบร้อยอ่าที่เหลือไม่น่าสามารถตัดกันได้แล้วนะครับเราก็จะไม่ตัดนะครับเราก็จะเอาที่เหลือมาคูณกันเนาะ ก็จะเป็นเหลือเป็นสี่สิบเอ็ดคูณห้านะครับข้างล่างก็จะเหลือเป็นสี่คูณกับเจ็ดนะครับ อ่าสี่สิบเอ็ดคูณห้าเป็นเท่าไหร่นะครับขอทดคิดนิดนึงนะ สี่สิบเอ็ดคูณห้านะครับ หนึ่งคูณห้าเป็นห้า ห้า สี่ ยี่สิบนะครับ เป็นเท่ากับสองร้อยห้านะครับ ส่วนด้วยสี่คูณเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบแปดนะครับแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบว่าสองร้อยห้าส่วนยี่สิบแปดนะครับหรือสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ด้วยนะครับซึ่งหนูไปฝึกเปลี่ยนเอาเองเนาะสอนไปแล้วว่าเปลี่ยนเป็นจำนวนคละยังไง นะครับโอเค ตอบเป็นตัวเลขไทยนะครับเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาดูอีกสองข้อนะครับอ่าเริ่มต้นขั้นแรกนะครับเราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินกันก่อนนะครับ ดูนะครับเปลี่ยนตัวแรกก่อนเนาะหนึ่ง สามส่วนห้านะครับห้าคูณหนึ่งเป็นห้าเนาะและห้าบวกสามเป็นแปดก็เป็นแปดส่วนห้าส่วนตัวหลังนะครับอ่าสี่ หนึ่งส่วนสามนะครับสามคูณสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามก็เป็นสิบสามส่วนสามนะครับการคูณนะครับเหมือนเดิมเอาตัวเศษคูณตัวเศษเอาตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ อย่างข้อนี้นะครับไม่มีอะไรตัดกันได้หนูก็จับเลยลูกเอาสิบสามคูณแปดอ่ะทดก่อนสิบสามคูณแปดเป็นเท่าไหร่ แปด สาม ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองนะครับแปด หนึ่ง แปดทดสองเป็นสิบนะครับ เป็นหนึ่งร้อยสี่นะครับส่วนด้วยห้าคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับสิบอะไรลูกสิบห้าเรียบร้อยข้อนี้หนูเปลี่ยนเป็นจำนวนคละเองนะอ่าตอบว่าหนึ่งร้อยสี่ส่วนด้วยสิบห้านั่นเองโอเคอ่าข้อต่อไปนะอ่าครับข้อสี่นะครับอ่าเริ่มต้นอันนี้เขาเปลี่ยนเป็นเศษเกินมาให้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นสามสิบหกส่วนสามนะครับ คูณกับ ไอ้ตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเขายังไม่เปลี่ยนมาให้ก็คือยังเป็นสอง สองส่วนสิบแปดนะครับเราต้องมาเปลี่ยนกันก่อนเนาะ อ่า สามสิบหกส่วนสามคูณกับ สิบแปด สองเท่าไหร่ครับสิบแปด สอง สิบแปด สอง สามสิบหกใช่ไหมครับสามสิบหกบวกสองเป็นสามสิบแปดนะครับ ส่วนสิบแปดนะครับอ่า จับคูณเลยลูกเอาเศษคูณเศษนะครับเอาส่วนคูณส่วนนะครับถ้าตัดกันได้ให้เราตัดนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับตัดได้นะครับก็คือแม่สิบแปดตัดได้เองโอ้โหสิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปด สอง สามสิบหกตัดกันได้นะครับ อ่าที่เหลือตัดกันไม่ได้แล้วหนูก็เอาเศษคูณกับเศษนะครับจากที่เราตัดเสร็จแล้ว เหลือสองคูณกับสามสิบแปดส่วนด้วยสามคูณกับหนึ่งนะครับสามสิบแปดคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบแปดคูณสองเป็น เท่าไหร่ เจ็ดสิบอะไรครับ เจ็ดสิบหกใช่ไหมอ่าเจ็ดสิบหกนะครับสามคูณหนึ่งข้างล่างเป็นสามก็ตอบได้เลยว่าเป็นอะไรครับ เจ็ด เจ็ดสิบหกส่วนอะไรครับส่วนสามนั่นเองเรียบร้อยนะครับก็คือเอาไปตอบได้เลยแล้วก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ด้วยนะครับหนูลองไปเปลี่ยนเองนะอืมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับหลักการง่ายๆนะครับการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละนะครับหลักการง่ายครูครูบอกว่าอะไรครับให้หนูเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่รูปของเศษแล้วก่อนครับเศษเกินก่อนเนาะพอเปลี่ยนเสร็จแล้วหนูก็นำไปคูณปกติเลยก็คือนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนั่นเองโอเคนะครับ ลองไปฝึกทำนะครับมีปัญหายังไงก็ทักมาสอบถามกันได้เนาะวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อ่าบ๊ายบาย